تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجمعة حي الفقراء وعين المساكين، الخطبة فيها مكان الركعتين من الفجر، وإذا صعد الخطيب على المنبر ولا يتكلم أحدكم، ومن يتكلم فقد لغى، ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا فاسمعوا وأطيعوا رحمكم الله لنا ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمون فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز عز وجل وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أربع من السعادة المرأة الصالحة والمسكن الواسع والجار الصالح والمركب هنيء رواه الحكيم. พี่น้องที่อีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทั้งหลาย การยำเกรงการตักวาถือเป็นเสบียงที่ดีที่สุด ในการที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้เก็บเกี่ยวด้วยกับการที่เรานั้นได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรามีแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การตักวาและการยำเกรงนั้นจะเกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้นได้ให้กับเราท่านทั้งหลายนั้นมันมีคุณค่าเหลือเกิน เป้าหมายหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราได้มีชีวิต ได้มีลมหายใจ ในสุเราะห์อัซซาริยาต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดำรัสและแจ้งกับเราท่านทั้งหลายว่า วะมาคอละกะตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน อัลลอฮ์จะไม่สร้างยินและก็มนุษย์มา สิ่งเดียวที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้กับเราท่านทั้งหลายคือให้เรานั้นได้ศิโรราบต่ออัลลอฮ์ การเป็นบ่าวที่ภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเรื่องของหลักการศรัทธา ในเรื่องของหลักการปฏิบัติ และก็ในเรื่องของคุณธรรมความดีต่างๆที่เกิดขึ้น พี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทั้งหลาย เพราะนั้นเองสิ่งสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตวันนี้เราต้องมีเป้าหมายดุนยาเพื่ออาคิเราะห์ อายะห์กุรอานอายะห์หนึ่งกำลังบอกถึงมิติของสังคมในครอบครัว เป็นสิ่งที่จำเป็นกับเราท่านทั้งหลาย เพราะมันจะเป็น สิ่งแรก ที่จะทำให้เราออกสู่สังคมใหญ่ได้ดี และมันจะเป็นสิ่งหนึ่ง ที่จะเป็นการยืนยันถึง การตัรบียะห์ที่อิสลามนั้น ได้พยายามกับเราท่านทั้งหลายมากเหลือเกิน อายะห์กุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแจ้งกับเราท่านทั้งหลายว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลบะลดุตฏอยยิบ ยะครุจุนะบาตุฮูบิอิซนิร็อบบิ ดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเราท่านทั้งหลายว่าวันนี้เมืองที่ดี สิ่งที่ออกจากเมืองย่อมเป็นสิ่งที่ดี นักมุฟัสซิรีนอธิบายในอายะนี้มากเหลือเกิน ส่วนหนึ่งที่มันจะใช้กับเราในวันนี้ได้ที่ดีที่สุดก็คือว่าวันนี้การตัรบียะห์การมีอามานที่ดี ในมิติของแต่ละที่แต่ละอุสเราะห์แต่แต่ละครอบครัว สิ่งที่จะเผยสิ่งที่จะออกสู่สังคมได้มัน มันก็ย่อมมีผลผลิตในสิ่งที่ดีเช่นเดียวกัน นี่คือส่วนหนึ่งถึงการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังบอกกับเราท่านทั้งหลายว่าวันนี้สำคัญ สังคมครอบครัวจึงเป็นสังคมที่มีความสำคัญมาก นบีบอกกับเราท่านทั้งหลายอิฟตะฮูอาลาซิบจานิกุม อาวะลันกะลิมะตัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พวกท่านทั้งหลายจงตัรบียะห์จงให้คำพูดแรกให้กับลูกหลานของเราก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ หะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังเล่ากับเราท่านทั้งหลายว่าวันนี้สังคมที่เราใช้ชีวิตอยู่ ถ้าวันนี้สังคมครอบครัวดีสิ่งที่จะออกสู่สังคมตัวเรา มันก็จะเป็นผลผลิตที่ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่วันนี้จะทำให้ครอบครัวของเรามีมิติที่ดี มีบ้านมีรัศมีที่ดีงาม นักวิชาการได้บอกกับเราท่านทั้งหลายวันนี้การมีสิริมงคลในครอบครัวสำคัญ เพราะไม่งั้นแล้วการใช้ชีวิตของเราในดุนยามันจะไม่มีคุณค่า อีหม่านที่เราพยายามให้มันเพิ่มพูนอยู่ทุกวันมันก็จะลดทอนลง เพราะวันนี้แน่นอนพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย วันนี้การสร้างอีหม่านที่เกิดขึ้น สำหรับตัวเราท่านทั้งหลายมันมีหลายมิติเหลือเกิน สิ่งหนึ่งมันเริ่มจากตัวเราคือการพูดคิดมองฟัง ทุกอย่างสิ่งที่มันอวัยวะเปิดทั้งหมด การพูดในเรื่องศาสนา การมองในสิ่งที่เป็นความดี การฟังในสิ่งที่เป็นความดี แม้กระทั่งความคิด ทั้งหมดนี้มันจะนำพาการให้อีหม่านของเรามันเพิ่มพูน มันเข้ากับสิ่งหนึ่งที่นบีเร้ากับบรรดาซอฮาบะห์
ธนาคารไหน
ยัดดีดูอีมานะกุม เราต้องทำให้การศรัทธาของเรามันใหม่เสมอ วันนี้ในสังคมปัจจุบันในมุมกว้างพี่น้อง ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการอีหม่าน เรารู้สึกอ่อนแอ เรารู้สึกไม่อยากฟัง เรารู้สึกกระวนกระวาย ปล่อยมันไป แต่ถ้าเราพูดถึงสิ่งที่มันจับต้องได้มากที่สุด ความหอมหวานของดุนยา เราชอบ เราอยู่กับมัน เราคลุกคลีกับมัน แต่เป้าหมายที่สำคัญของการเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลา เราไม่ได้อยู่ดุนเนียเพื่อดุนเนีย แต่เราอยู่ดุนยาเพื่อที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ในวันอาคิเราะห์นั่นเอง นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกวันนี้การที่ทำให้บ้านมีสิริมงคล มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สังคมมันดีขึ้น อย่างหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก นาวิรูบุยูตะกุม ท่านทั้งหลายจงทำบ้านให้ของท่านนั้นมีรัศมีสิ มัสตะตอตุม จนสุดความสามารถของท่าน โดยถ้าหากว่าท่านมีความสามารถ ฟะ ฟะอินนัลบัยตัลลซียุกรออูฟีฮิลกุรอานุ ยัสตัส ยัตตะซิอุอะลาอะฮลิฮิ บ้านใดที่มีการอ่านอัลกุรอานเกิดขึ้น ประการที่หนึ่งสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้กับเขา ก็คือจะทำให้บ้านของเขากว้างขวาง หะดีษบทนี้กำลังบอกกับเราท่านทั้งหลายว่า วันนี้เหตุจากบรรดาเหตุทั้งหมด ที่จะทำให้บ้านของเรานั้นมันมีรัศมี มันมีความดี ประการที่หนึ่งคือการที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับการอ่านอัลกุรอาน วันนี้บางบ้านแทบจะลืมเลือนกับเสียงอัลกุรอาน นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก อัฟ อัฟฎอลุลอิบาดะติอุมมะตี สุดยอดแล้วของการปฏิบัติศาสนกิจของอุมมะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็คือกิรออะตุลกุรอาน การอ่านอัลกุรอาน บางคนมีข้ออ้างพี่น้องที่มีเกียรติว่าฉันอ่านไม่ได้ อ่านไม่ได้ก็เปิดฟัง เพราะกุรอานมันเป็นชิฟาอุลกอล มันเป็นยาที่จะเยียวยาหัวใจของเราอย่างดีที่สุด สิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกวันนี้ท่านทั้งหลายจงทำให้บ้านของท่านมันมีรัศมีสิ สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์จะให้ประดับประดากับบ้านของเรา หนึ่ง อัลลอฮ์จะทำให้บ้านของเรากว้างขวาง คำว่ากว้างขวางไม่ได้บ้านใหญ่โตไม่ใช่ แต่มันคือบารักัตที่จะเกิดขึ้นในบ้านของเรา วันนี้ถ้าเราอ่านกุรอาน อัลลอฮ์ตะอาลาจะเคลียร์ปัญหาทั้งหมดในการดำเนินชีวิตของเรา ประการที่สอง สิ่งหนึ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก วะยุกซิรุลค็อยรุฮู หรือว่ากะซีรุค็อยรุฮู อัลลอฮ์จะทำให้บ้านของท่านมันมีความดีเยอะ นักวิชาการพูดถึงคำว่าค็อยรุนในอัลกุรอาน นักมุฟัสซิรินบอกมีถึงความดีถึงแปดมิติด้วยกัน ในหะดีษบทนี้มากสี่มิติ หนึ่ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกความดีนั่นคืออะไร หนึ่งก็คืออีหม่าน อัลลอฮ์จะทำให้อีหม่านของเราเพิ่มพูน ถ้าวันนี้เราพูดถึงอีหม่านถ้าเราปล่อยปละละเลยแสดงหัวใจเรามีปัญหามันต้องเพิ่มพูนด้วยขั้นกุรอาน มันเป็นสิ่งแรกๆในการที่จะย้ำเตือนกับเราท่านทั้งหลาย สอง การอ่านกุรอานในบ้านของเรานั้นจะทำให้ ทรัพย์สินมันมีสิริมงคล เพิ่มทรัพย์สินมันมากขึ้น วันนี้เรายังไม่ถึงบรรลุในการศรัทธาอย่างแท้จริง ถ้าวันนี้เรายังไม่มั่นใจในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การอ่านกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้มานของเขาทรัพย์สินของเขามันเพิ่ม ประการที่สามการอ่านกุรอานจะทำให้ริสกีของเขามันมีบารอกะฮ์ การมีสุขภาพที่ดีการใช้ชีวิตที่ดีการมีเพื่อนบ้านที่ดีทุกอย่างมันมีสิริมงคลมันมีความทวีคูณมากที่สุด หลักประการต่อมาสิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวันนี้อัลลอฮ์จะให้ความดีเพิ่มก็คืออามัลุนกะซีรุนอัลลอฮ์จะทำให้ความดีของเขาการปฏิบัติของเขามันเพิ่มเข้าไปอีก อยากอ่านแล้วอยากอ่านอีก อยากปฏิบัติแล้วอยากปฏิบัติอีก และประการต่อมาสิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกก็คืออิบาดะห์ วันนี้การอ่านกุรอานในบ้านของเรามันเป็นนูร สิ่งสำคัญต่อมาอัลลอฮ์จะทำให้อิบาดัตนั้นมันสวยงามและมันมีความมีมิติที่ดีงาม นี่คือประการที่หนึ่งวันนี้เราต้องทำบ้านให้ของเรานั้นมันมีสว่างไสวมีนูรรัศมีเกิดขึ้นอ่านไม่ได้เปิดฟังพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย เช้าคู่หนึ่งเย็นคู่หนึ่ง วันนี้เราตื่นมาด้วยกับนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราฟังอัลกุรอานมันมีความดีและเราออกทำงานหาริสกีเราก็ได้ความดีที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน หลักประการต่อมาสิ่งหนึ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราท่านทั้งหลายวันนี้บ้านเราจะมีสิริมงคล หลักประการที่สองคือเราต้องรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในคำพูดที่นักวิชาการบอกคือเราต้องกล่าวนามอัลลอฮ์ บิสมิลลาห์ ในขณะที่เราเข้าบ้าน บางคนลืมในสุนนะของท่านนบีข้อนี้ เข้าบ้านเคาะประตูกดออดแล้วก็เรียกมะมึงเปาะมึง ไอ้เด้ไอ้วังไอ้เต๊ะ แต่ไม่มีคำแรกที่เอ่ยเรื่องเมื่อเข้าบ้านก็คืออัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นี่คือสุนนะที่เราลืมกันมากที่สุดพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย วันนี้เราบอกอัสสลามุอะลัยกุมเรามองมิติไม่กี่ข้อเอง หนึ่งดะวะมาแล้วปิดประตูเรียบร้อยสองคนมาขอสดาเกาะห์แค่นั้น แต่สุนนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกวันนี้ใครที่อัฟชุสบัยสลามบัยนะกุมใครที่ทำให้สลามมันกระจายไปหน้าพื้นแผ่นดินเขาจะเข้าประตูบานไหนก็ได้ของอัลลอฮ์ในสวงสวรรค์เลือกเลย วันนี้ท่านจงทำให้สลามของท่านมันกระจายออกไปสิ วันนี้การให้สลามจึงเป็นสุนนะที่เราลืมมากที่สุดแล้ว บางคนให้สลามให้เหมือนกันพี่น้อง แต่มันพูดแป่งๆ สามกุ้มสามกุ้มไม่ได้ อัสสลามุอะลัยกุม ให้ชัด มัซฮับอิหม่ามชาฟีอีการให้สลามเวลาละหมาดต้องให้ชัดด้วย สลามุอะลัยกุมยังมีข้อขัดแย้งเลย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ เพราะฉะนั้นการให้สลามจึงเป็นสุนนะที่ยิ่งใหญ่ มันจะทำให้บ้านของเรามันมีสิริมงคล วันนี้เราจะให้มิติในบ้านของเราสามอย่าง หนึ่ง อัลลอฮ์จะให้ความสันติเกิดขึ้น อัสสลามุอะลัยกุม สอง วะเราะห์มะตุลลอฮ์ อัลลอฮ์จะให้เราะห์มัตเกิดขึ้นบ้านของเขา สาม วะบารอกาตุ อัลลอฮ์จะให้บ้านของเขามันมีสิริมงคลทั้งหมดเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพยายามมันเป็นสิ่งเล็กๆ